สลึมสลือด้วยตอนนั้นก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็ขึ้นรถ กำลังจะขับออกจากปั๊มมา คิดในใจว่าอ้าว ถ้าเจอที่พักข้างหน้าอะไรก็ได้ขอนอนเถอะมันไม่ไหวจริงๆพี่เหนื่อยมาก
อืม
ก็ขับไปขับไปเรื่อยๆมันมีป้ายพี่ป๋องข้างทางเขียนว่าห้าร้อยเมตร ห้องพัก นนท์มันก็บอกเฮ้ย เอาวะเจอแล้วเว้ยห้องพัก
อืม
ตัดสินใจว่าถ้าเจอป้ายปุ๊บเลี้ยวเลยไม่ต้องสนหรอกว่าห้องพักแบบไหน ขับไปห้าร้อยเมตรเจอป้ายทางเข้าเป็นป้ายไม้ธรรมดานะพี่เขียนด้วยลายมือนะ ห้องพักแล้วลูกศรเข้าไป
อืม
บนป้ายเนี่ยมันมีไฟเหมือนไฟแดงๆโป๊ะแดงหมุนหมุนหมุนแบบเนี้ย มันก็เฮ้ยเจอแล้วก็เลี้ยวเข้าไป พอเลี้ยวไปปุ๊บมันเป็นเหมือนม่านรูดราคาถูก
อืม
นนท์ก็บอกไม่เป็นไรม่านรูดอะไรก็ได้ขอนอนอ่ะเหนื่อยจริงๆไม่ไหวขอนอนเถอะ พอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บ มีคนโบก อยู่สุดทางเลยยกมืออย่างเงี้ยแล้วก็เรียก แล้วก็ชี้ นนท์บอกอ๋อคนเปิดม่านนั่นแหละก็ขับเข้าไปเลี้ยวเข้าไปจอด แล้วเขาก็รูดม่านนะนนท์ก็เข้าไป แปลกมากห้องไม่ได้ล็อก
อืม
จริงๆมันควรจะล็อกห้องหรือให้กุญแจเรามานะ
เนาะอืม
นนท์บอกว่าห้องไม่ล็อกพี่ผมก็เปิดประตูเข้าไป สิ่งแรกที่ทำคือล้มตัวลงนอน มันเพลียมันไม่ไหว ก็ล้มตัวลงนอนลงไป นนท์บอกว่าเอ๊ะผมมาจำได้แม่นเลยพี่ ไม่ทันหลับดีหรอกผมอะ นอน สักพักมันมีเสียงคนเปิดประตูเข้ามา
อืม
ตอนนี้นนท์นอนอยู่บนที่นอนเนาะ มีคนเปิดประตูเข้ามาเป็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง ซึ่งนนท์ก็เห็นว่าเฮ้ย เข้ามาได้ยังไงวะ
เออ
แต่ตอนนี้นนท์มันนอนนิ่งแล้ว ร่างกายมันขยับไม่ได้แต่ตามันมองเห็นปากพูดอะไรไม่ได้นิ่งอยู่บนที่นอนแบบนั้น
อืม
เขาคู่นั้นก็เดินเข้ามา ผู้ชายก็หยิบอาหารมาวางที่โต๊ะแล้วก็คุยกับผู้หญิงว่าอ้าวเธอเดี๋ยวกินข้าวอยู่นี่นะรออยู่เรานี่ก่อนเดี๋ยวเรามา เราลืมของไว้ที่ปั๊มเดี๋ยวเรากลับไปเอาของก่อน เสร็จแล้วเขาก็วางของไว้ผู้หญิงก็นั่งอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง ผู้ชายออกไป
อืม
แล้วก็ปิดประตู นนท์ก็บอก อะไรวะ
เออ
ห้องกูนะ
ครับ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงเขาก็นั่ง เล่นอะไรของเขาอยู่เสร็จแล้วผู้หญิงคนเนี้ย ก็ลุก เดินผ่านเตียงเจ้านนท์เข้าห้องน้ำ
อืม
อาบน้ำเสียงอาบน้ำชัดมาก อาบน้ำอะไรของเขาอยู่แล้วเขาก็เดินออกมา นนท์มาได้แต่มองตามทำอะไรไม่ได้เลย ผู้หญิงคนนี้ก็เดินกลับมาที่โต๊ะเครื่องแป้งเหมือนเดิม แล้วเขาก็เปิดอาหารกิน
อืม
เปิดอาหารกินกิน พอกินไปสักพักพี่ป๋อง ผู้หญิงคนนั้น ล้มลงไปที่พื้นแล้วก็ชักดิ้นกึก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 
หืม
น้ำลายฟูปากออกมา